มาต่อกันที่ co-function นะคะ co-function คืออะไรลืมไปหรือยัง co-function ก็คือ เช่น ครูบอกว่าถ้าเรามี ครูถามว่า sin 30 ก่อนก็ได้ sin 30 มีค่าเท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหม sin 30 วงกลม1หน่วยมาปึ๊บปึ๊บ30 อยู่ประมาณนี้เนาะ sin อันแรกเลยใช่ไหมคะ sin 30 มีค่าเป็นเศษ1ส่วน2แล้วครูก็ถามอีกว่านักเรียนแล้ว cos 60 อ่ะ อยู่ตรงไหนคะ 60 ปึ๊บปึ๊บตรงนี้เนาะถ้า cos ตรงนี้มาอันแรก cos คือเท่ากับ1ส่วน2วงกลม1หน่วยนะต้องแม่นแล้วนะอ่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมว่าเฮ้ยทำไมคำตอบ2อันนี้มันเท่ากันมันตอบ1ส่วน2เหมือนกันเลยเนาะ แล้วลองมาสังเกตตรงนี้ค่ะ นักเรียนลองมาสังเกตที่มุม อันแรกเป็น30อันนี้เป็น60จะเห็นว่ามุม2มุมเนี้ย บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ลูก เอามุมบวกกันได้90 สองมุมบวกกันได้90องศา อีกตัวหนึ่งเป็นไซน์อีกตัวหนึ่งเป็นคอส แบบนี้เราจะเรียกมันว่า co-function นั่นหมายความว่าเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่า ไซน์30จะมีค่าเท่ากับ cos 60แน่นอน คืออะไรอ่ะ มันคือตัวหนึ่งไซน์ตัวหนึ่งคอสแล้วมุม2มุมต้องบวกกันเราได้90ยกตัวอย่างอย่างเช่น แล้วถ้าครูบอกว่าครูมีไซน์85องศาล่ะ จะเท่ากับคอสเท่าไหร่ลูก เราก็มีหน้าที่เอา90ตั้งโอเคปะเราลบด้วย85มันก็จะเหลือกี่องศาลูก5องศาเห็นไหมสองมุมนี้บวกกันได้90ไหม85บวก5ได้90องศาอีกตัวหนึ่งเป็นไซน์อีกตัวหนึ่งเป็นคอสเรารู้เลยมันมีค่าเท่ากันซึ่งไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าแล้วไซน์85มีค่าเท่าไหร่คะครู เขาก็ไม่ได้อยากรู้แต่รู้ว่าอ๋อมันเท่ากับคอส5นั่นเองถามว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ยังไงลองมาดูตัวนี้โอ้มีเฉลยให้เรียบร้อย ดูเฉลยให้เลยนะคะ เช่นเขาบอกว่ามีไซน์30เนาะคูณอยู่กับ tan 31แล้วคูณอยู่กับไซน์59ส่วนด้วย cos 59แล้วคูณอยู่กับ cos ลบ60โอ้โหชีวิต ตั้งสติดีๆ มีไซน์30นี่ตั้งต้นได้อยู่แล้วใช่ไหมไซน์30นี่ได้อยู่แล้วนะคะไซน์30มีค่าเป็นเศษ1ส่วน2ก็เก็บไปก่อนอันนี้รู้แล้วเดี๋ยวแทนค่าได้เลยไม่ได้พลิกแพลงอะไรมากมายเลยต่อไปแทน31ตรงแทนเนี่ยค่ะนักเรียน น้องต้องจำให้ได้นะว่าแทนคืออะไรแทนคือเอาไซน์หารคอสโอเคป่ะเราต้องแตกจากแทนตรงนี้ให้มันเป็นไซน์ส่วนคอสก่อน มุมเท่าเดิมค่ะคือ31องศาโอเคไหมจากในก้อนเมฆเขียวลงมาบรรทัดนี้นะคะ ต่อไปไซน์59ลอกลงมาลูกลอกลงมาเหมือนเดิม ต่อไปข้างล่างเป็นคอส59คอส59ในบรรทัดที่2ก็ลอกมาคอส59ทีนี้คอสลบจำได้ไหม คอสลบก็คือคอสบวกนั่นเอง หรือไม่ก็ไปดูในวงกลมก็ได้ค่ะ วงกลม1หน่วยของเราเนาะ cos ของลบ60องศาอยู่ตรงไหน ลบ60น่าจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ cos ลบนี่ตรงนี้ค่ะ ตอบ1ส่วน2ซึ่งมันจะเท่ากับ cos บวก เราไปดูที่มุม60ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราวิ่งมาดูที่ค่า cos คือมันตกที่ตำแหน่งเดียวกัน เขาก็เลยบอกว่า cos ลบจะเท่ากับ cos บวก เราก็ได้เป็น cos 60ตรงนี้ ต่อไปดูความสวยงามนะ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เราไซน์30แทนค่าด้วย1ส่วน2ตรงนี้เลยเนาะ ต่อไป จากไซน์31ส่วน cos 31เราเปลี่ยนจาก cos 31ให้มาเป็นไซน์59เพราะ31บวก59ได้90ไหมลูก ได้90เนาะ ตัวหนึ่งเป็น cos ตัวหนึ่งเป็นไซน์ ครูคะทำไมต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ เพราะเราจะได้เอาไซน์59ตัดไซน์59ตรงนี้ไง ตัวเหมือนกัน เหมือนกัน ตัดกันก็จะเหลือ1เหลือ1โอเคปะ1หาร1ก็ได้1 1คูณ1ส่วน2ก็ได้เป็น1ส่วน2ถูกไหมคะ ทีนี้มันเหลืออะไรบ้าง มันเหลืออะไรบ้าง เมื่อกี้ไซน์59ตัดไซน์59แล้วนะ เหลือไซน์31ซึ่งข้างล่างเรามีอะไรลูก ข้างล่างเรามีไซน์31ไหมครูคะไซน์31มาจากไหน เปลี่ยนจาก cos 59ตรงนี้ลูก ให้มาเป็นไซน์31ทันปะ แล้วมันก็ตัด แล้วมันก็ตัด เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราจะตอบอะไรเอ่ย1ส่วน2หาร1ส่วน2ตัวมันเองหารตัวมันเองตอบ1สวยงาม โอเคเนาะ ลองไปค่อยๆไล่ดูนะคะ ทำลงใน สมุดแบบฝึกหัดแล้วลองทำเองว่า เอ้ย เราไล่มาถูกไหมนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1ไปก่อนนะ